ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะครับ วันนี้ เอ่อทางร้านเนี่ยเขาได้มี เมนูใหม่ สินค้าใหม่ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรเป็นยำกุ้งเต้น วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า กุ้งเต้นที่นี่เขาเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ในตู้นี้เลยครับ ใสๆนะฮะ เด้งๆ วิ่งวิ่งสดๆกันเลยนะครับนี่เพื่อนๆ โอ้โห แค่เห็นก็น้ำลายหกแล้วครับเนี่ยตอนนี้ทางร้านก็ช้อนกุ้งขึ้นมานี่ฮะใส่ในกระบวยเลยครับพร้อมกับยำและโคเลโคเลเข้าไปนะครับ เนี่ยเพื่อนๆกลิ่นความแซ่บนี่ พุ่งขึ้นมาใส่จมูกผมเลยนะนี่กุ้งกระโดดดุกดิกดุกดิกเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหขอบอกเลยฮะเนี่ยน่าทานมาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งผ่าน Grab ไลน์แมน และ โรบินฮู้ด ได้นะครับนำเสนอนะครับ เมนูนี้แซ่บอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับ ช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณมดนะครับ